ยก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาแรงงานและเกษตรกร แล้วก็แน่นอนว่าเราจะพร้อมเปิด 5 กลยุทธ์ในการส่งเสริมตลาดแล้วก็การรณรงค์บริโภคผลไม้ไทยค่ะ ซึ่งพลเรือตรีสุรสันต์คงสิรินะคะโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทย-กัมพูชาด้านความมั่นคงย้ำนะคะว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาแรงงานและเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบทั้งการจัดหางานตลาดผักผลไม้ทดแทนแล้วก็ ให้ความร่วมมือโดยได้รับความร่วมมือของกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เอกชนหลายๆที่เลยซึ่งปัจจุบันค่ะฝ่ายไทยก็ยังดำเนินการโดยยึดหลักมนุษยธรรมและความพยายามในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ป่วยด้วยเดี๋ยวเรามาดู 5 กลยุทธ์ในการส่งเสริมการตลาดและการรณรงค์บริโภคผลไม้ไทยกันบ้างดีกว่า กลยุทธ์แรกค่ะก็คือการช่วยจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้ไทยเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรม Thai Fruit Festival 2025 ร่วมกับห้างสรรพสินค้าค้าปลีกค้าส่งทั่วประเทศเลยนะคะรวมถึงห้างท้องถิ่นด้วยแล้วก็รวมถึงสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทยแล้วก็สมาคมตลาดสด
ค่ะ
กลยุทธ์ที่2ค่ะก็คือรับซื้อมะม่วงไปแจกเป็นของสมนาคุณนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นร่วมกับสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง4สถานีประมาณ 1,097 สาขาได้ไม่ว่าจะเป็นPTT
ค่ะ
บางจากแล้วก็ซัสโกนั่นคือสถานีบริการน้ำมันปั๊มน้ำมันนั่นเอง
ค่ะ ก็คือเหมือนที่เราเคยเห็นข่าวอะไปเติมน้ำมันถ้าครบ1,000หรือเต็มถังอะไรเงี้ยก็จะได้ผลไม้ไป
ใช่ ถูกต้องค่ะอันนี้ก็ร่วมเหมือนกันนะคะร่วมโครงการซึ่งมีเป้าหมาย 2,000 ตันค่ะทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยมาดูกลยุทธ์ที่3ค่ะก็คือเชื่อมโยงผลไม้ไปจำหน่ายในงานธงฟ้าแล้วก็โมบายพาณิชย์ซึ่งงานธงฟ้าเนี่ยหรือว่ารถธงฟ้าด้วย โอ้โหแน่นอนว่าได้รับความนิยมมากนะคะสำหรับงานธงฟ้ามีทั้งของราคาถูก
ค่ะ ใช่ ถูกจริง
จะบอกว่าที่ของสถานีของเราที่เราจัดคอนเสิร์ตก็มีรถธงฟ้ามา
มี ใช่ทุกครั้งที่เราจัดถนนดนตรีไลฟ์นะคะก็จะมีร้านทองฟ้ามาเอารถมาจำหน่ายสินค้าในงานด้วย
ค่ะ รอบที่แล้วคุณซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มไปเยอะนะดิฉันเห็นอยู่ <laughs> นะคะอ่ะรถธงฟ้านะคะแล้วก็โมบายพาณิชย์ด้วยในพื้นที่กทมทั้ง30จุดเนี่ยแล้วก็มีต่างจังหวัดด้วยสามารถเอาผลไม้ภาคตะวันออกจังหวัดราชบุรีฉะเชิงเทรารวมถึงสุรินทร์นครพนมนี่มาจำหน่ายในธงฟ้าได้เลยนะคะมาถึงในเรื่องของกลยุทธ์ที่4ก็คือการสนับสนุนซื้อผลไม้จากเกษตรกรเพื่อกิจกรรมเพื่อสังคมหรือว่า CSR ซึ่งในบางองค์กรใหญ่ๆอะค่ะน้องพลอยก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ
CSR
ใช่
ก็คือเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยแหละก็จะมาอุดหนุนในการซื้อผลไม้ของเกษตรกรเพื่อไปจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังเองกองทัพเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมราชทัณฑ์กรมฝนหลวงหรือว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจธนาคารเอกชนแล้วก็บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ร่วมกันอุดหนุนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
มาดูในเรื่องของกลยุทธ์สุดท้ายนั่นก็คือขยายช่องทางใหม่ร่วมกับ บริษัท Ford Vending ก็คือเต่าบินนี่สถานีของเราก็มีอยู่1เครื่อง1ตู้นะคะก็กดกันทุกวัน นะอ่ะเต่าบินทำอะไรก็คือเต่าบินเนี่ยจะรับซื้อผลไม้มาทำเมนูน้ำผลไม้สมูทตี้ค่ะ
อาอันนี้แบบว่าเมนูคนรักสุขภาพแต่ว่าอย่าหวานเยอะนะ
ถูกต้องนะคะ ไม่มันมีให้เลือกไงคุณให้เลือกปริมาณน้ำตาลใช่ค่ะก็สามารถ
ค่ะกดได้
จำหน่ายตู้เต่าบินทั้งหมด15สาขาในห้างชั้นนำได้เลยนะคะมีเป้าหมาย 1,000 ตันเหมือนกันระยะต่อไปก็จะพุ่งเป้าไปที่ทั่วประเทศเลยเป้าหมาย 7,500 ตันค่ะแล้วก็ได้ขยายช่องทางร่วมกับสายการบินแอร์เอเชียด้วย
ค่ะ
นี่ขึ้นไปสู่บนท้องฟ้าแล้วนะ
บนท้องเสิร์ฟกันบนฟ้าเลย
แน่นอนครัวบนท้องฟ้านะคะอ่ะ
ค่ะ
โดยสายการบินแอร์เอเชียค่ะรับซื้อผลไม้แปรรูปเป็นเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มจำหน่ายบนเครื่องบินทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศเป้าหมาย 1,000 ตันถ้าเกิดว่าใครได้ รับประทานผลไม้ของไทยบนสายการบินแอร์เอเชียก็มาแชร์ลง TikTok ลงอะไรกันบ้างเนาะนะคะเพื่อเป็นการโปรโมทรีวิวให้กับผลไม้ไทยนะคะนี่ก็คือ5กลยุทธ์ที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกรที่อยู่บริเวณชายแดนไทย-กัมพูชาค่ะ
ค่ะรีวิวรีวิว ค่ะ